เรื่องวัณณุปถชาดก ความเพียรกลางทะเลทราย ในอดีตกาล ณ เมืองพาราณสี มีนายกองเกวียนคนหนึ่ง ได้นำพ่อค้าเกวียน500คน บรรทุกสินค้าไปขายยังต่างเมือง ซึ่งมีระยะทางไกล และต้องเดินทางผ่านทะเลทรายที่ร้อนจัด ไม่สามารถเดินทางในเวลากลางวันได้ ทำให้ต้องหยุดพักในเวลากลางวัน และเดินทางได้เฉพาะในเวลากลางคืนเท่านั้น เมื่อนายกองเกวียนและบริวารได้เดินทางมาถึงใกล้จุดหมายปลายทาง ซึ่งใช้เวลาเดินทางอีกคืนเดียวก็จะข้ามพ้นผ่านทะเลทราย นายกองเกวียนจึงสั่งให้พ่อค้ากินอาหารมื้อเย็น รวมทั้งใช้ฟืนและน้ำมันให้หมด แล้วออกเดินทางต่อไป แต่ปรากฏว่าคนที่เป็นคนนำทางเผลอหลับไป โคที่ลากเกวียนเล่มแรกจึงเดินผิดทางย้อนกลับมาทางเดิมอีก พวกพ่อค้าเกวียนทั้งหลายต่างหมดเรี่ยวแรง ทุกคนพากันกระหายน้ำเพราะไม่มีน้ำดื่ม ต่างพากันท้อแท้ นายกองเกวียนเห็นดังนั้นจึงคิดว่า หมู่คณะก็จะถึงความตายอย่างแน่นอน จึงออกสำรวจดูบริเวณรอบๆ พบกอหญ้ากอหนึ่งจึงคิดว่า บริเวณที่มีหญ้าขึ้นจะต้องมีน้ำแน่ๆ จึงให้พวกพ่อค้าเกวียนช่วยกันขุดลึกประมาณ60ศอก ก็พบก้อนหินก้อนใหญ่จึงหมดกำลังใจที่จะขุดต่อไป นายกองเกวียนมิได้ท้อใจ ลองแนบหูที่พื้นดิน จึงได้ยินเสียงน้ำไหลอยู่ข้างล่าง จึงบอกให้คนรับใช้ของตนขุดต่อไปอีก โดยได้พูดให้กำลังใจว่า ชีวิตของคนหลายร้อยคนขึ้นอยู่กับความพยายามของเธอคนเดียว เธอจงพยายามทุบก้อนหินก้อนใหญ่ให้แตกออก เพื่อความอยู่รอดของทุกคน คนรับใช้ได้ทุบหินด้วยความอดทนและเพียรพยายาม จนหินก้อนใหญ่แตกออก ทันใดนั้นก็มีสายน้ำพุ่งออกมา พวกพ่อค้าได้ดื่มน้ำและรอดชีวิตมาได้ เพราะความเพียรพยายามของชายผู้นี้ คติธรรมที่ได้จากชาดกเรื่องนี้ บุคคลจะประสบผลสำเร็จ และรอดพ้นจากทุกภัยพิบัติต่างๆได้ ก็เพราะความเพียรพยายามนะคะ